いいよ。
อันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกหิมะเข้าปาก รสชาติ feel แบบว่าน้ำแข็งใสนะทุกคน อันนี้สาวยาคูสู้ชีวิตมาก ต่อให้หิมะมันตกแค่ไหนอะเจ้าหน้าที่ก็ยังคงทำงานกันอย่างขมักเขม้นนะ ที่เหนือนี้แบบว่าเหมือนทุ่งนาเกลือนะคะ ที่ญี่ปุ่นจะไม่มีพนักงานกวาดถนนเหมือนบ้านเรานะ จะไม่มีพี่กวาด ดังนั้นการเก็บกวาดอะไรอย่างเงี้ยก็คือประชาชนร่วมกัน ฟูจิจะอยู่ตรงนู้น เนี่ยนะคะ ทุกหลังคือขาวหมดแล้ว อันนี้เหมือนเมืองหิมะที่แท้ทรู สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บสตมาและอบลุงนะคะ วันนี้ก็กลับมากันอีกแล้วนะคะ สาวแซ่บจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ หิมะแรกของปีนะคะ ซึ่งเป็นครั้งแรกของบ้านหลังนี้นะคะ บ้านใหม่ที่เราย้ายมาอยู่นะ แล้วก็เป็นครั้งแรกของปีที่หิมะตกจริงจังนะ คือก่อนหน้านี้ก็มีตก อย่าเรียกว่าตกว่าหิมะตกเลยอะคือเขาตกมาแล้วแบบมันละลายทันทีนะคะ แต่ครั้งนี้คือตกและยังคงกองถึงพื้นนะ เดี๋ยวสาวแซ่บจะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ตอนนี้สาวแซ่บก็ยืนอยู่บริเวณระเบียงชั้น2ของบ้านนะคะ ที่เราทำเอาไว้นะ ที่เป็นระเบียงแบบยาวๆนะคะ จะสังเกตว่าเรายืนตรงระเบียงอ่ะมันไม่เปียกเลยนะ เพราะว่า เราออกแบบแบบให้มันหุบเข้ามาค่อนข้างดีนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู บริเวณขอบระเบียงกัน นี่นะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นโซนที่หิมะเนี่ยเวลาเขาตกใช่ป่ะ มันก็จะปลิวเข้ามา เพราะว่าอันนี้มันเป็นทิศเหนือแล้วลมมันมาทางนี้ ดังนั้นหิมะมันก็เลยแบบปลิวเข้ามาตรงระเบียงนะ แล้วก็ตรงโซนเนี้ยก็จะมีหิมะกองอยู่นะคะ นี่ ส่วนพื้นตรงนี้คือเปียก แล้วก็อันนี้คือแบบหิมะบุกโอยระหว่างที่ยืนถ่าย หิมะมันก็สาดใส่หน้าเรานะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกหิมะเข้าปาก รสชาติ feel แบบว่าน้ำแข็งใสนะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นบริเวณในซอยนะคะ ตรงเนี้ยมันเปียกและหิมะเขาละลายนะคะ แต่ว่า เนื่องจากตรงเนี้ยเราทำให้มันเอียง เพื่อนๆเห็นปะ มันจะมีความ slope ใช่ไหมคะ ก็เหตุผลก็คือเนี่ย เวลาที่ฝนตกหิมะตกอะน้ำมันจะไม่ไปไหลลงด้านนู้น แต่ว่ามันจะไหลลงเข้ามาในระเบียงเรา แล้วตรงระเบียงเราเนี่ยมันก็จะมีช่องนะคะ ซึ่งรางน้ำก็จะอยู่ตรงนี้ เขาก็จะไหลลงไปด้านล่าง จะสังเกตว่าบริเวณเนี้ย ตรงเนี้ยเปียกน้อยนะคะ เพราะว่าเหมือนลมพัดหิมะมันไม่เข้ามาทางเนี้ย ตรงฝั่งทางทิศเหนือจะเข้ามาเยอะกว่า เดี๋ยวอันนี้ชะโงกไปดูนิดนึง อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านข้างบ้านนะคะ มีความขาวแล้วนะ ก็ดูจากปริมาณหิมะนะ มันก็ ถ้าตกถึงพื้นอะถ้าอากาศมันไม่ต่ำลงไปกว่านี้ มันก็คงจะละลาย ก็คือจะไม่เหลือเยอะมากนะคะ แต่ถ้าสมมติว่า อากาศมันต่ำลงไปอีกอะมันก็อาจจะกองทับถมนะคะ ให้เพื่อนๆดูอากาศกันนิดนึงนะคะ ตอนนี้นะคะที่เราอยู่กันเนี่ยอากาศ 3 องศานะคะ เวลา 15:47 น.นะคะ ซึ่ง feel like -1 นะ นิ้วแข็งเหมือนกัน ตรงนี้คือเป็นแบบพื้นที่ว่างนะ ก็เนี่ยค่ะ หิมะก็ปกคลุมเต็มพื้นที่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูส่วนอื่นกันบ้างค่ะ ตอนนี้นะคะสาวแซ่บก็มาอยู่บริเวณ nook นะคะ ชั้น 2 ของบ้านเรา นี่ให้เพื่อนๆดูนะคะ ตรงนี้จากที่แบบเป็นหลังคา ที่มันดำๆนะ ตอนนี้หิมะเขาก็เริ่มมา ปกคลุมหนาขึ้นนะคะ ก็เป็นสีขาวเนาะ เนี่ยแล้วเพื่อนๆเห็นไหมคะ ที่มันเป็นขีดเนี่ยอยู่ตรงหลังคานะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัว stopper ของหิมะเนาะ ก็อันนี้นะเมื่อกี้วิ่งไปถามพี่ลุงมานะคะว่าสาเหตุที่ทำไมเราจึงจำเป็นจะต้องมีไอ้ตัว stopper เนาะ ตัวsnow stopper ตรงนี้นะคะ เหตุผลก็คือถ้าสมมติหิมะเขาทับถมกันเยอะๆ ซึ่งในไซตามะโอกาสมันน้อยมาก แต่ว่าตามพวกแบบฮอกไกโดหรือว่าบริเวณที่หิมะตกเป็นเนืองนิดนะ เขาจะมีหิมะมากองกันหนาๆใช่ไหมคะ แล้วถ้าก้อนหิมะเนี่ยที่มันอยู่บนหลังคา แล้วมันถลายลงข้างล่างอะทุกคน ถ้ามันถลายลงไปก้อนใหญ่อะโอกาสที่คนข้างล่างหรือว่ารถข้างล่างผ่านไปผ่านมาเนี่ย มันโอกาสเกิดอุบัติเหตุมันมีสูง ดังนั้นไอ้ตัว stopper เนี่ยมันจะช่วยเหมือนทำให้หิมะก้อนใหญ่อะมันเป็นก้อนเล็กลงนะคะ ก็ช่วยชะลอ ให้มัน ค่อยๆไหล ไอ้ไหลลงเนี่ยมันคงไหลลงแน่ๆ แต่ว่าให้ไหลลงเป็นก้อนเล็กๆนะคะ อันนี้ก็เป็นความรู้สึกแรกนะ บ้านเรากับหิมะ ตอนแรกอะมันตกกระปิดกระปอย สาวแซ่บก็คิดว่าก็คงเหมือนครั้งก่อนมั้งที่แบบตกแล้วคงละลายเลย แต่ว่าเอาเข้าจริงคือมันไม่ใช่ จาก 6 องศาเมื่อตอนเที่ยงอะค่ะ ตอนนี้เขาก็แบบต่ำลงมาเหลือ 3 องศานะคะ แล้วอันนี้เป็นบริเวณถนนหน้าบ้านเรา เนี่ยเราก็จะเห็นแบบเจ้าหน้าที่อะค่ะ เขา <laughs> ต่อให้หิมะมันตกแค่ไหนอะเจ้าหน้าที่ก็ยังคงทำงานกันอย่างขมักเขม้นนะ อันนี้เขาน่าจะมาทำทางแน่ๆเลย เขาก็มาวัดระยะวัดทางนะคะ ตากหิมะกันมาทำงานเลยอะสุดยอดมาก ในวันที่หิมะตกนะคะ ก็คนส่วนใหญ่ก็จะรีบกลับบ้านอยู่บ้านกันนะคะ ไม่ค่อยออกไปไหน เพราะว่าอาจจะมีเขาเรียกอะไรรถไฟดีเลย์อะไรอย่างเงี้ยทำให้อาจจะกลับบ้านไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นเด็กๆก็คงจะแบบ happy อะ นานๆแบบหิมะจะมาสักที อันนี้สาวแซ่บก็รอดูนะ ว่าเราจะปั้น snow ได้ไหม ลุ้นมาก ส่วนที่ดินตรงข้ามอะค่ะ อันนั้นเป็นที่ดินว่างตอนเมื่อเช้าเนี้ยมันเป็นสีน้ำตาลใช่ป่ะ แต่ตอนนี้คือแบบขาวโพลนนะ เหมือนคนเอาเกลือมาโรยนะคะ อันนี้ก็เป็นบริเวณนุกอัปเดตให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะคะ นี่เราก็ไปซื้อม่านมาติดนะ เป็นม่านของนิโตริ ซึ่งม่านอันเนี้ยมันค่อนข้างดี ก็คือข้างนอกมองไม่เห็นข้างใน แล้วก็ข้างในก็มองไม่เห็นข้างนอกเหมือนกัน ก็ช่วยกรองแสงด้วย แล้วก็ช่วยในเรื่องของ privacy นะคะ ส่วนตรงนี้ cushion ยังไม่มา บ้านเรายังเก็บไม่เรียบร้อยนะทุกคน เนี่ยค่ะ มันก็ยังมีความไม่เรียบร้อย ยังมีลังอยู่ลังขนย้ายนะ อันนี้เรามาดูทางทิศเหนือนี่เห็นปะ ทิศเหนือนี่แบบว่าเหมือนทุ่งนาเกลือนะคะ พื้นข้างล่างนี่ก็คือแบบหิมะกองแล้วนะ แล้วเราก็มาเจอเจ้าหน้าที่นะคะ พี่เขายังคงทำงานเนี่ย ตากหิมะทำงานเลยสู้ตายมาก คนญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ก็เป็นบริเวณชั้น 3 ของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าชั้น 3 เนี่ยเป็นยังไง โอ้ ในมุมที่สูงขึ้นนะคะ เราก็เห็นหลังคาบ้านตรงข้ามนะขาวโพลน ซึ่งบ้านเราก็คงขาวเหมือนกันนะคะ อันนี้สาวแซ่บก็เปิดหน้าต่างนะ มาถ่ายให้เพื่อนๆดู นี่หลังคาบ้านเราก็ขาวแล้วนะ จากชั้นล่างก็ขาวเหมือนกัน แล้วก็ให้ดูปริมาณหิมะฝอย นะคะ ส่วนรถที่วิ่งมานี่เป็นสาวยาคูนะ สาวยาคู สาวยาคูสู้ชีวิตมาก ก็คนที่ทำงานก็ยังคงต้องทำงานกันต่อไปนะคะ หิมะแรกกับบ้านเราสวยเหมือนกันนะเนี่ย บ้านสีดำพอหิมะตกก็แบบขาวเลย อ้าว พี่อบลุง พี่อบลุง <laughs> เราก็ตกใจใครมาโผล่ตรงนั้น เนี่ยค่ะ เป็นความตื่นเต้นเนาะ ส่วนมุมนี้นะไม่ต้องพูดถึงนะคะ อันนี้สาวแซ่บไม่เปิดหน้าต่างออกไปเหตุผลก็คือ หิมะเขาลงมาทางนี้ค่อนข้างแรงนะคะ ถ้าเราเปิดไปนี่คือเราเปียกแน่ๆ นี้เราก็เห็นแบบรถผ่านไปผ่านมานะคะ เห็นคนสัญจรอยู่บริเวณนี้นะคะ อันนี้ทุ่งหญ้าของเราก็กลายเป็นทุ่งนาเกลือไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวลองดูนะคะว่าถนนเนี่ยจะมีหิมะกองเยอะไหม แต่เท่าที่ประเมินด้วยสายตาสาวแซ่บคิดว่ามันคงไม่กองเยอะนะคะ ถ้ามันกองเยอะจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราก็คงต้องลงไปกวาดถนนนะคะ ก็คือไปช่วยกันกวาดเอาหิมะเนี่ยบริเวณบ้านเราแล้วก็ข้างเคียงเนี่ย เกลี่ยข้างทางนะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่ชาวญี่ปุ่นเขาร่วมด้วยช่วยกันต้องทำนะคะ ตอนนี้เราก็มาคุยกันเรื่องหิมะนิดนึงนะคะ ในวันที่หิมะตกเนี่ยมันมีผลอะไร มันกระทบกับ การใช้ชีวิต ของคนญี่ปุ่นยังไง หรือว่าเวลาเราอาศัยอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยมันกระทบอะไรบ้างนะคะ จริงๆวันที่หิมะตกเนี่ยสำหรับเด็กๆ หรือว่าสำหรับเราคนไทยเนาะที่แบบโอกาสจะเห็นหิมะมันน้อยมากนะ เราอะมีความรู้สึกตื่นเต้นอยากให้หิมะตก แต่ในแง่ของการใช้ชีวิตหรือว่าการเดินทางอะมันอาจจะติดขัดสักเล็กน้อยนะคะ เนื่องจาก รถไฟอาจจะ delay อาจจะหยุดบ้างบางขบวน อาจจะทำให้เราแบบถึงบ้านล่าช้าอะไรแบบนี้ และถ้าเราจำเป็นจะต้องปั่นจักรยานกลับบ้านท่ามกลางหิมะตกหิมะมันก็คือฝนเนาะทุกคน แต่เพียงแต่ว่าเป็นฝนที่มันกลายเป็นเกล็ดหิมะ บางทีเวลาเราปั่นจักรยานกลับอะล้ออะถ้ามันจักรยานเก่าอะดอกยางมันไม่แบบดอกยางมันไม่แน่นแล้วอะโอกาสที่มันจะเกิดอุบัติเหตุมันก็มี ถ้าเราปั่นไม่ได้ก็คือเราต้องเข็นกลับ ก็ทำให้กลับบ้านถึงช้ากว่าเดิมนะคะ ในแง่ของการออกไปซื้อของตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าตามห้างต่างๆ ก็ยังไปได้ปกตินะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ย ทางญี่ปุ่นอะเวลาที่แบบเขามีพยากรณ์ว่าหิมะจะตกหรืออะไรแบบเนี้ยทางซูเปอร์มาร์เก็ตอะเขาจะรีบตั้งป้ายเลยว่าพรุ่งนี้หิมะตกนะ หรือว่าเย็นนี้หิมะตกนะ คุณตุนของแล้วหรือยังนะคะ ก็คนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยอยากจะออกไปไหน เพราะหนึ่งก็คือไม่อยากให้แบบกลับบ้านช้าสองก็คือไม่อยากรถติดสามก็คืออยู่บ้านดีกว่า แล้วก็แบบสมาชิกทุกคนในครอบครัวถึงบ้านแล้วมันก็อุ่นใจเนาะอะไรเงี้ย แล้วก็อีกอย่างก็คือ อากาศข้างนอกมันค่อนข้างหนาวค่ะ แค่นั้นเอง ส่วนใครที่แบบว่าเดินทางอย่างเช่นต้องขึ้นเครื่องบินข้ามภูมิภาคหรือว่าข้ามประเทศ อันเนี้ยก็จะต้องคอยแบบมอนิเตอร์ต้องคอยเช็คดีๆเลย เพราะว่าเครื่องบินอาจจะแบบอาจจะหยุดหรือว่า delay หรือว่า cancel นะคะ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็เป็นปัญหาแค่นี้เท่านั้นเองนะคะ ส่วนในการใช้ชีวิตอยู่ชีวิตประจำวันเนาะของคนญี่ปุ่น อย่างที่สาวแซ่บบอกไปเมื่อกี้ ถ้าถนนน่ะมันมีหิมะแบบกองทับถมกันเยอะๆเยอะมากๆนะคะ ก็หน้าที่ของชาวบ้านอย่างแบบพวกเราเนี่ยก็คือจะต้องไปช่วยกันตักหิมะออกแค่นั้นเอง ก็ถือว่าเป็นแบบร่วมด้วยช่วยกัน เพราะว่าเขาอะไม่มีคนกวาดถนน ที่ญี่ปุ่นจะไม่มีพนักงานกวาดถนนเหมือนบ้านเรานะ จะไม่มีพี่กวาด ดังนั้นการเก็บกวาดอะไรอย่างเงี้ยก็คือประชาชนร่วมกัน แล้วที่ญี่ปุ่นอะไม่มีคนกวาดแล้วทำไมถนนสะอาด เพราะว่าเขามีรถค่ะทุกคน แต่ว่ารถเขาเนี่ยจะทำหน้าที่ในการล้างถนน เขาอาจจะไม่ได้ล้างทุกวัน มันอาจจะมีรอบของเขาอะนะ เขาอาจจะมาล้างตอนกลางคืนหรืออะไรก็ว่าไป สาวแซ่บอะเคยไปจังหวัดนากาโนะเนาะ ไปแบบไปแคมป์ แล้วก็ได้เห็นว่าตอนประมาณแบบตีสองตีสามอะจะมีรถของทางราชการอะเขาจะมาตักหิมะโกยออกจากถนนให้ ซึ่งอันนั้นอะเพิ่งเคยเห็นว่าแบบมีคนกวาดถนนก็คือขับรถมากวาด แต่ว่าเป็นพี่กวาดเหมือนอย่างบ้านเราอะจะไม่มี ส่วนใหญ่ก็คือเป็นเนี่ยค่ะ ชาวในหมู่บ้านช่วยกันกวาดเองเท่านั้นค่ะ
พี่โอ๊ค พี่โอ๊ค bye bye หน่อย
สวยมากเลยผม
ตอนนี้เราก็มาดูชั้นดาดฟ้าของเราบ้างนะ โอ้โห ดูจาก เนี่ยค่ะ ยังไม่ได้เปิดประตูนะ แค่เห็นลมที่มันหมุนๆอยู่ข้างนอก คือแบบ ลมมันต้องแรงแน่ๆเลยอะ ว้าว อันนี้ก็คือโอกุโจของเรานะคะ หรือว่าบริเวณดาดฟ้านะ ที่มีหิมะทับถม แต่เราคงไม่ได้ออกนะทุกคน อันนี้ให้เพื่อนๆดูนะคะ ถ้ามองจากข้างบนเนี่ย หลังคาแทบจะทุกหลัง คือขาวโพลน แล้วเราก็มองไม่เห็นภูเขาไฟฟูจินะคะ ซึ่งฟูจิจะอยู่ตรงนู้น เนี่ยนะคะ ทุกหลังคือขาวหมดแล้ว อันนี้เหมือนเมืองหิมะที่แท้ทรู ส่วนตรงพื้นนะคะ หิมะก็ทับถม แต่ว่ามันไม่ได้ทับถมทั้งหมดนะ มันก็จะมีแอเรียที่ไม่โดนหิมะนะคะ ซึ่งตรงนี้เพราะว่าเรามีหลังคาอยู่ตรงนี้เนาะ ก็เดี๋ยว รอให้เขาหยุด เดี๋ยวสาวจะขึ้นมาดูอีกทีว่ามันทับถมเยอะไหม ถ้ามันทับถมเยอะก็อาจจะต้องกวาดๆนิดนึงนะคะ จะเห็นว่าข้างๆเนี่ยมันมีร่องนะคะ ตรงนั้นก็คือเป็นร่องน้ำ หิมะมันก็คือน้ำอะค่ะ ก็เดี๋ยวพอเขา หิมะหยุดแล้ว ก็จะได้เลิกนะคะ มาล้างทำความสะอาดกันสักนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะ ครั้งแรกเลยเนี่ย ครั้งแรกที่แบบว่า ได้ชมหิมะทุกชั้นนะคะ 1 2 3 บ้านเรา อากาศก็หนาวเย็นลงไปเรื่อยๆนะคะ ก็คิดว่าถ้าดูตามพยากรณ์นะคะ เขาก็จะตกไปจนถึง กลางคืนนี้นะคะ ตอนเช้าเราก็ลุ้นว่า รถไฟเราจะดีเลย์ไหมนะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศของเราบ้านเรากับหิมะแรก อีกาก็ยังร้องนะ แต่มองไม่เห็นตัวอีกานะคะ ตอนแรกเราก็คิดว่าเราตื่นเต้นแค่คนเดียวนะ มองเห็นลิบๆมีบ้านข้างเคียงก็ออกมาดูหิมะเหมือนกัน เนี่ยค่ะ ชะโงกดูหน่อย โอ้ ตรงราวจับนี้คือแบบหิมะหนาแล้วอะ นี่นะตรงนี้แบบว่าเป็นปอยๆเลยนะคะ เป็นชิ้นๆน่ะ ก็ใหญ่เหมือนกันเด้อ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ กับบรรยากาศหิมะในบ้านของเราที่ตกครั้งแรกของปี 2024 แล้วก็เป็นครั้งแรกของบ้านเรานะคะ หวังว่าเพื่อนๆก็คงจะดื่มด่ำบรรยากาศหิมะไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้คลิปอาจจะไม่ยาวนะ เพราะว่าสาวแซ่บมีภารกิจต่อ แต่สัญญาว่าจะมารีวิวภายในบ้านให้เพื่อนๆดูอย่างแน่นอน เพราะว่าเราอะตอนนี้กำลังรออุปกรณ์บางอย่างนะคะกำลังรอแบบเก็บข้าวเก็บของอะไรให้มันเรียบร้อยนะ แล้วก็จะมารีวิวของที่เราใช้ภายในบ้าน ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นบ้าน smart home ก็ว่าได้นะคะ ก็ผู้อยู่เนี่ยใช้งานง่าย แล้วก็น่าจะสะดวกขึ้นนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะอดใจรอกันนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงสาวแซ่บจะมาทำคลิปรีวิวบ้านให้เพื่อนๆได้ชมต่อนะคะ วันนี้คลิปสั้นๆ มาน้อยแต่มานะ ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ยังไงฝากครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ